สาวกคนเกิดราศีกันย์ งานเงิน ความรัก ดวงเดือนมิถุนายน หกเจ็ด ก่อนรับฟังคำทำนาย อาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ กดเซฟ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้ชาวราศีกันย์รับโชค รับทรัพย์ก้อนโตเกิดขึ้น พิมพ์ต่อใต้โพสต์คอมเมนต์อวยพรให้ตัวเองได้เลยว่า หนูพร้อมรวย ปู่จ๋าขอให้ลูกร่ำรวย ดังแรงอธิษฐานจิต ในบัดนี้เถิด บุญเปิด วาสนาเปิด ความสำเร็จเปิด เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดกับคุณได้จริง สนใจดูดวงส่วนตัว สนใจเรียนโหร กดจิ้มเข้าไป อาจารย์จะใช้ไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรม อ่านดวงชะตาให้ตัวคุณ ปู่จ๋าลูกขอเปิดดวงการงาน การเงิน ความรัก แก่ชาวราศีกันย์ ดวงการงานสำหรับคนราศีกันย์ใบแรก อิสรภาพ ใบนี้นะครับ ตัวคุณนะครับ จะสามารถตัดสินใจ หรือว่าดำเนินชีวิตนะครับ ด้วยการมีเสรีภาพ มีความเป็นอิสระในการเลือกทางที่ถูกใจ และสามารถเปิดโอกาสต่างๆให้กับตัวเองนะครับ เป็นการเตรียมความพร้อมที่จะตัดสินใจเลือกทางเดินที่ดีที่สุดนะครับ ในการดำเนินการต่างๆของคุณ ใบที่สองนะครับ ขึ้นว่าไม่จริงนะครับ ในตรงนี้นะครับ ตัวคุณเองจะประสบพบเจอในเรื่องความเสียหายที่เกิดจากความผิดพลาด หรือว่าการพูดที่ไม่จริง การสื่อสารที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ อาจจะของคนรอบข้างนะครับ หรือว่าตัวเราเองนะครับ เป็นการสร้างความเข้าใจที่ผิดพลาดนะครับทำให้ตัวคุณเองนะครับ จะต้องระมัดระวังในการสื่อสาร หรือว่าการออกแสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับ ที่ไม่ถูกต้องออกไปอาจส่งผลกระทบต่อเรื่องงานนะครับ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ในเรื่องของการทำงานนะครับ ใบที่สามนะครับเป็น ดาวดาวพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์นะครับเป็นโทษทุกข์รอคอยนะครับก็หมายถึงว่าในช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกนะครับเสียใจนะครับหรือไม่สมหวังนะครับกับสถานการณ์ต่างๆที่เป็นอยู่นะครับอาจจะทำให้เรารู้สึกเศร้ารู้สึก ท้อรู้สึกผิดหวังนะครับตัวนี้นะครับเราก็เองนะครับก็ต้องหาสาเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับอย่าเพิ่งโทษตัวเองนะครับอย่าเพิ่งทดท้อนะครับแล้ว พระเสาร์นี่ยังหมายถึงการรอคอยนะครับก็ช่วงนี้นะครับเป็นเวลาที่เราอาจจะต้องรอคอยความสำเร็จไปก่อนนะครับรอคอยโอกาสแล้วก็ตัดสินใจที่สำคัญสำคัญนะครับ ให้ใบนี้นะครับก็เตือนให้ตัวคุณนะครับรับรู้ถึงความสำคัญของการอดทนนะครับแล้วก็ความเพียรพยายามต่างๆให้สำเร็จได้ในระยะยาว การเงินราศีกันย์ ในช่วงเดือนนี้นะครับ ท่านนะครับจะมีความมั่งคั่งนะครับแล้วก็รู้สึกว่านะครับ มีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะครับเพราะว่าท่านเองนะครับได้ไพ่ เดชนะครับเป็นอำนาจบารมีเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ท่านทำอยู่นะครับก็จะสามารถที่จะเหมือนกับมีการเพิ่มพูนนะครับในเรื่องของทรัพย์สินหรือเรื่องทางการเงินท่านเองจะรู้สึกนะครับเงินนะครับมีความมั่นคงนะครับแล้วก็ทำให้ตัวท่านมีชื่อเสียงด้วยนะครับมีชื่อเสียงด้านการเงินด้วยนะครับ ใบที่สองนะครับเป็นไพ่อำนาจนะครับอำนาจก็หมายถึงว่าตัวเราสามารถคุมอยู่นะครับในทุกสถานการณ์นะครับแล้วก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีพลังงานในการควบคุมนะครับรายรับรายจ่ายอย่างดีนะครับแล้วก็ขอให้ท่านนะครับมี การใช้สติและก็ความมีวินัยนะครับเพื่อความสำเร็จและผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ ใบต่อมานะครับเป็นการ ราศีกุมนะครับก็จะเป็นการตื่นตัวนะครับแล้วก็หมายถึงการรวดเร็วฉับพลันอะไรพวกนี้นะครับก็บ่งบอกว่าในช่วงนี้นะมีการเคลื่อนไหวทางการเงินที่รวดเร็วนะครับอาจจะมาเร็วนะครับ มาเร็วก็มาเยอะนะหรือบางครั้งก็ไปเร็วได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้ขอให้ท่านตั้งสติดีๆนะครับถึงแม้มาเร็วแต่ถ้าไปเร็วมันก็อาจจะไม่เหลือเก็บนะครับเพราะฉะนั้นให้ เก็บหอมรอมริบนะครับหรือว่าวางแผนทางการเงินให้ดี ความรักของสาวกราศีกันย์ ใบแรกนะครับโชคดีนะครับบ่งบอกว่านะครับ ตัวท่านเองนะครับจะมีโอกาสดีๆนะครับจะเจอความรักที่ดีนะครับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ ตัวท่านเองนะครับมีความสัมพันธ์หรือว่าเปิดโอกาสดีๆในเรื่องของความรักรวมทั้งมีโอกาสเจอความรักครั้งใหม่นะครับที่ดีพร้อมนะครับใบที่สองนะครับมรณะนะครับ สิ่งที่สูญเสียหรือเกิดใหม่บ่งบอกว่านะครับในช่วงนี้นะครับหลายท่านก็จะประสบพบเจอนะครับในเรื่องของการพลัดพรากนะครับการสูญเสีย การผ่านพ้นเรื่องความสูญเสียหรือการทำใจนะครับก็จะทำให้เราเจอสิ่งใหม่นะครับแล้วก็ เราเองนะครับจะได้รับรู้นะครับ มีประสบการณ์ถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับแล้วก็เตรียมพร้อม จะเริ่มต้นใหม่ได้นะครับในปัจจุบันและอนาคตนะครับ ใบที่สามนะครับในเรื่องของ ความฝันนะครับความฝัน ความฝันนะครับ ปู่บอกว่านะครับความตั้งใจที่แข็งแกร่งนะครับก็จะทำให้เราตามหาความรักนะครับที่ตรงกับความฝันที่ตรงสเปคนะครับอาจต้องตั้งเป้าหมายใหม่นะครับหรือว่าความฝันนะครับที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับในสิ่งที่ตัวเราต้องการ ใครนะครับอยาก ปลดล็อกอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไปนะครับดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรมนะครับดวงตัวคุณดาวอะไรตกมรณะ ดาวอะไรตกหินะวิบากกรรมเก่าดาวอะไรตกอรินะครับในพื้นดวงชะตาตัวคุณนะครับอาจารย์ จะแกะดวงชะตาแบบเจาะลึกนะครับใครอยากปลดล็อกดูดวงห้าเก้าเก้านะครับ จิ้มเข้าไปนะครับดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรมนะครับอาจารย์หนูอยากหลุดพ้นหนูรู้สึกว่าชีวิตหนูติดขัด มากๆแนะนำเลยการดูดวงส่วนตัวเลขปาฏิหาริย์ของชาวราศีกันย์ได้แก่ แปดสอง และสี่สอง แปดสอง และสี่สอง นะครับ อย่าลืมพิมพ์ต่อใต้โพสต์ไว้เลยว่า หนูพร้อมรวย ปู่จ๋าขอให้ลูกร่ำรวยดังแรงอธิษฐานนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด เฮงเฮงปังปังทุกท่าน